เราก็ลูกเคยบ่ไปดูกันเฮ็ดอ่างน้ำและไข่บิ่งนี่แม่นบ่เฮ็ดอ่อางน้บ<ส>ำบ <ฏ an> ่น้ำ้างโอ้โบแม่ออนอ่างน้ำแต่ว่าเฮ็ดน้ำ้างเออถือขมเหล้าซะเออจะพากันเอาอันอันนี้ล่องเสียดน้ำชางน้ำชางเจ้าเอางบ่ ดินพอยูนิเออตะกี้เจ้าเคยตังเงินอยู่นี่บ่อืเห็นบ่ลึกบ่วปาโทงานองอนี่ดดลโครงการช่วยเหลือหรอวะ ก็จะเลือเชาวบานนี่เลือพผเิียวเฮานี่เออบวกนี้ผู้เห็นเขากินเปน้ำนี่เขาเอยต้นขกี่มาอ่ดเชทาง ับสบายดีเอฟซีไว้สุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะมื่อวานนี้เอฟซีไปหาเขาอ่าน้องตุ้มพี่น้องเลยเนาะเอฟซีไปหาเพื่อนเอฟซีถามเพื่อนว่าใครแน่เบาอาการคันหลังจากที่ว่าเมาื่อวานยังมีอาการคันอยู่ซึ่งละเจ็บคีบก้นไม่อยากซักยาไปเพี่น้องจะดจันห้องไล่ลายอยู่พี่ หน่อยเสียงเพลงมาพี hmm. okay. <laughs> <laughs> ่แเออเงินนะครับจาพังเพลงโอ้สองคนนี่ต้องเตียนแค่ข้่หน่อยบอลกละเบิ้งด้พี่น้องเลยอยู่ในไต่สวนมันอะต้งบอหน่ะละเมออันหน่ออะต้ง เอ้ยนายบอกนะตุ่ง่ะ <c oughs> เป็นยังน้อเห็นหัวยหงองทองปุ่งอยู่ตรงตุ่มพี่น้องเลยเห็นไหมพี่ <c oughs> โอ้ยหอนแดดเนีย <c oughs> เอา้าออหยังคือเห็นปุกชึกปักชักนะนี่ผัวเ <c oughs> จ้าไปใส่นี่ <c oughs> บอกผัวเจ้าจไปใส่ เออเอาสบายดีสบายดีเอธีคอนดดเออบางไีติดไม่ยังขั้นอยู่บ่ฮะโอ้ยใส,ส่สเ,ส,ส,เส,สื้อน,นี่ไปใส่เสื้อตัวใหม่ไปใส่เสื้อซื้อให้นะไปใส่เด้อไปโอ้ยบันไดเลี่ยงเล่น้องตุ่มนี่ไปใส่เสื้อได้ลาเด้อเสื้อตัวสื่อเมื่อวานนี่เด้อเออคือคือเน่ยบับนี้พี่นอ้องก็ใส่เสื้อนี่เอ้ยก็คือเด็กน้อยขึ้นมาตัวนี่เออ ใส่เสือของกึนี่โอ้ยขี้ไล่คุยิังเจ้าอย่งน,น้องตุ่มจา้ายังขั้นอยู่บ่เออตัวไอรีแล้วมาพี่มาพี่ม,พม,ม,พาม,ามั้ยยืนมีรำมั้ยเออเอาเด,ด้อถอดได,ด,ด้ไอสนิบไมมใช่เด้อาจจะนิบเองก็ได้อ่ะ <c oughs> เป็นยังเป็นยังขั้นบ่ฮะมายืนพี่มายืนพี่เจ้าเอา้าสบายดีเอฟซีไม่ถึงนึงเด้อสบายดี เจ็บปากบ่เป็นหยังเจ็บบ่ได๋เบิ่งๆสบแห้งโอ้สบแตกเดี๋ยวจ่อยเสี่ยวยานวดให้ทาเด้อนี่นวดบักพ้าวทานวดอันน่ะทาจน้อยก็เซาเจ็บแล้วและอยใหม่มามัวเราอยู่สละไปเขฮ็ดหยังเขาเขาหาส้มบับ่อาบน้ำหรือหาสมบั โอ้ไปลงไปเบิ่งพี่น้องไปกับเจ้าหาสมบัติกันเจ้าหล่นท่องเดี๋ยวน้องตุ่มตุ่มเจ้ากินแล้วเขาละฮะกินละกินกับยังใช่ใช่ชุดชุดใช้ผัวเจ้าอยู่ใส่เขาเล่นยังไงนะเขาหล่นค่ำมาเลยนยังบ่ ขอลอนคั่มขอลอนคัอือเขาเจ้าแบบอยู่บ้านนี่เขาเจ้าหาแบบหาทองหาสมบัติจริงๆนะล่อนเขาเห็ดท้องน้ำเห็ดวิกน้ำไปไปเบิ่งไปยมเมื่อบอเมืนอี้เมื่อบบกเมื่อเมืนน่อนอเอาเมื่อกับเมื่อบายาดเอเลยเ้ โอ้ายไปยานยานตลาดแทะ <S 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 ขามน้ำขามมานน้มาพี่น้องเอ้ยปข้าเจ้าคุดอันนี้บอลลอน่้มามบ่ือคุดหน่อยแท้เขาคุดหลายได้แต่เก่าคุดหน่อย,อยดิ พ่อเจ้าแล้วเฮ็ดเฮ็ดกับไปยังนั่นนั่นน้องตุ้มพอ่อแค่พ่อเจ้าอืมพ่อเท่าก็ลูกเคยบ่<ด>ไม่รู้กันเฮ็ดอ่างน้ำและข่อยเบิง <c oughs> บ่งนี่แม่นบ่เฮ็ดอ่างน้ำบ่นลำซางโอ้บ่แม่นอ่างน้ำแต่ว่าเฮ็ดนลำซางเออถือความเล่าซะอืม ก็จาพากันเอาอันัน้ี่ลงเสียดน้ำซางน้ำซางเจ้าเองบ่ดินไพอยู่นีิเออตะกี้เจ้าเคยตต้งเงือนอย่นี้บ่เหอ่เล็กบ่ปลาท อเออเอากวางเฮ็ดซอยมะเทาเฮ็ดตัวไหนนี่คล่อดคล่อดน,นะอันนี้เห็ดมันร่งเลิกบ่โอ,อ้โหโอ้เออมนทึกแล้วจะเห็นแม่นทึกแล้วเพิ่นอ,อ,อันนี้เพิ่นช่วยแม่นบอกของโครงการมันบ่ซื้อเอาบ่เออเพิช่วยเออเพิ่นช่วยของโครงการของอกรนีเขาเด็ดตายเลยโครงการช่วยเลือเหรอวะ ก็เสื้อเชือบานนี่เขาเสื้อผ้าเรียวเฮานี่เออบ่พวกนี้ผู้เห็นเฮากินเป็นน้ำนี่เขาเองต้นขึ้นมาอ่าก็ซื้อให้นีดไปเดิน้นทางเยอะอเอา็ไม่ค่อยซื้อเขาหกซื้อเขาอือเขียนออกเลยครับกว้างสิเจ้าชิมาอยู่บ่มื่อนี้เมื่อเมื่อมื่อนี้หรือว่าเมื่อมื่ออื่นเมื่อมื่อนี้ เสาขันเนาะาขันยังเมื่อมาบ่ยู่นี่เสาขันอยู่ย้อนเออยังขันบ่ตุ่มอันนี้อันนี้ยังสิแล้วมื้อนี้บ่หรือว่าแล้วและยังยังหลายบ่แลยพวกนี้บอกว่าันยังหลายแหละขอยิป้าอากวงเฮ็ดซอยเจ้าก่อนเออขันวันว่าเจ้าเจ้าบ่มีคนล่ะว่ามีแต่อันลูกชายเจ้ากับผู้นี้ล่ะว่าบ่คนมีบ้านแน่แน่เเออครับบ่คันมีคนช่วยแหละคันเราอยากเมื่อก็ตามเล่าเออแหละจะมาถามนะตุ่มอะตุ่ม สาวาขั้นล้วติล่ะเอาจะเค็มเป็นยังนึงอีกเค็มนึงเนาะเราย่านเอาบรรตอนไปถ้าปิดคือบวกย่านจะมือนะนอนไหนไม่ช่ยมาเหมาะนั้นปิดต้องใช่ไหมยนไหว้ก่อนกาไว้ปิดปิดแล้วได้เราย่านปิดแล้วเขอไม่ยืนยงคนอะไรป้องครับอืมเมืองไหนพี่น้อไอ้เนาะดูบุญนอนมาหลับเลย แต่เขาอันมุดเขากลับเลยนอนมาหลับเลยขั้นแต่ขั้นมันบอกขั้นอยู่ๆเฮือนรุนนันมันมีมูมาลิดแนหนก็มันหยาดเติมขั้นนิดน้อยจะคือไล่มีใครอยู่มีใครลินนอกตุ่มนอกอยู่ก่อนเดี๋ยขั้นขั้นบอกขั้นขั้นพอวันในแดดให้อยู่ก่อนมื่อนึงบอกมื่อนึงหยาอยู่ก่อนพอดีเขาช่วยเวียกหนึ่เนาะเอาเอาดินเนื้อลงดิน ยังบริแรง่ายเนีเขาเบิ้งยังไรเติบไปหนิเนี่ยลงเด็กหมดนี่อ่เพราะว่ามัอนี่เพิ่นสิบ้าลูกเพิ่นเห็ดเห็ดอันนี้ก้อนเห็ดอ่างก้อนอ่างน้ำกินก้อนเจองเลยถ้าใส่ลูกเขยและเมื่อกับบริษัทยังเขากะเมื่อกับเขาเมื่อละล่าได้พอเถอะเมื่อละอยู่แนบช่อยกอนช่อยก้นนั่นเหรอดำเป็นแม่กวางเห็ดเวียงลูกได้กวางพี่น้องเลยปีละอืมดินเจ้าบ่กฟังนี่ ทอดใชยดินเจ้าะนี่นะครันี่ตะพวนเออหัวจะเทั้งนี้นี่นะเฮาจะเหตุผลมาเพือนบุญอยู่ทางนี้อย่ามาตั้งอยู่ทางนี้นี่แหละทางคุณดินเข่าได้ทางนึงดินอายหรอดินอ้ายปะยากเนาะคุดได้เจ้าก็บคุดให้ลูกเคยมาคุดซ้อยไปแล้วกันเราจะทุบนี่ละเอาดินปลากัน เอางีงสีถมลงมาเตือนดินแต่เทิงลงมาถมเนาะเอาดินที่เหนียวได้เลยอืมก็ได้แต่จะเป็นยังยังคั่นอยู่เนี่ยคั่นยังแงกอยู่มันย่านเข็มนะตุ่มนะยากเข็น้องเลยอันนี้บ้านี้บ่อนกินบ่อนอาศัยอาบกับซีอิ้วนี่บ่กินก็ได้เนาะมันเป็นน้ำเนาะกินก็ได้เป็นน้ำออกบ่อเนาะมังนัดนี่ของที่เจ้าปลูกไว้เลยป่ะนี่ บ่งในทางหลังพี่น้องเอฟซีมันนัดเป็นโอ้มันก็ไดิกนมากอยู่ป้องเดินไปลูกชายบ่ลูกลงยุ่อลุ่มมาเดนช่องบงแนพี่น้องเลยเอาเฮ็ดแบบนั้นเลยเนาะกรคูตักแบบนั้นเลยอันนี้กุ๊กมากยันนี้จะจะปลูกบ่ นั่นเรื่องนมากมันกินได้เหรอได้ดมันมันวาตุมันต้นหมากยังวะส้มมยังวะีเทางเฮาไม่เคยกินเขาไม่อยากเขาเคยอยู่เขาบหมากเนเขาบะมากเนาะบนสวันั่นอืมไหนอะพีน้อง่นาะมันนี่ถือว่าน้องกวางเพื่นสีเ็ดอ่าอันนี้น้ำซอยพะเถาก่อนอืม กันผ้าเมื่อกันตะพราะท้าเฮ็ดเจ้าอี้ตนเล่าเลยไปน้องไปน้องจะนายว่าโอ้ยผ้าลูกชายคนนี้เพราะกันเนอกันเนอประเทศยังบริก้รที่นี่เนี่ยนี่บริการที่เศ้าขั้นแล้วบ่ฮะพี่น้องเลยใค้ว่าไปฉีดอีกเป็นยังสเก็บหนึ่งเนาะเรายังขั้นอยู่เราตัวเฮาไปน้องเลยเข้ามาอีกเข้ามาอีกแดดบ่ได้ข้อผิดกว้าง จะคุยด้วยกระเมียเจ้านีน่นาใดยังขั้นบอกเลยว่าเศร้าขั้นแล้วเศร้าขั้นแล้วเนาะเออตามได้ขั้นเมื่อหอดพุ่นหลายขั้นอีกอ่าฉีดหาเข็มบาดเดียวเลยได้แบบนี้เลยนาหมอฉีดหาเข็มเลยได้เนื่องไปเฉยใช่แค่แรงในมืนมือหลับเมื่อวานนี่ช้ามึงก้อนโบเจ็บมันบ่หมัวว่านานี่เจ็บแห้งมันบ่โอ้สะโพกเราย่านดูแดดใส่อมสะโพกเราย่าน เอาเอากระตักเดี๋ยวพี่ไอเอาหนามน้มนามตัวมันไหลออกมาตัวนี้มันออกมาแต่น้าอกบ่อนี่บ่นั่นแหละนามตัวนี้มันออกมาแต่บ่อนจระตะเนี่บ่บ่่ออืออย่าว่ามันออกมาตัวนี่พี่น้องเอ้หน้าออกบ่อนะไรทอกตักเราวตัวนู้นเขาเล่าเลยเราขุดไว้เต่ดุนเลยได้ในได้พี่น้องเอ้มันมาขุดไว้เมื่อวานซื่อนี่ได้เนี่ยตึงเติบแล้วเราขุดไว้ รกวางนี่กระทะหล่อนทองมันย่มันมีอยู่บ่ก็ปล่อนเบิ้งมีอยู่บ่มีอยู่มีบ่มีกลัวยู่เซ่บ่จักรเล็บบนมันอยู่หลุมจัักมีจกบวมเอ้านั่นน้อยนี่สบายดีนั่งละสบายดีสบายดีดีดีนั่นนี่สบายดีเนี่ยนั่นนี่สบายดีนั่นสบายดีเออหน้ายงามเรียบร้อยลูกโอ้ย บะนีขคือนี่บะนีหลังจากเจ้าเห็ดแล้วนี่คนอื่นก็สิกินน้ำเจ้าได้บะนีเนาะเด๋กินก็นได้บัเป็นยังหลายคนก็มากินน้ำกันอืมอืมายกินเออเวลาเขาหายหายมือโอ้เคร่อสีเหลวนี่บัได้ง่ายด้สีเหนี่พอแห้งบอกตะกวางมันนักได้หน่เมื่อยได้หน่ะจะบุมมื่อยหมบอกนี่นี่นี่เอาใส่เสือ้อเนี่เลยดึงเอาไปยังดึงยางไปไปยังเจ้าดึงนี่เนี่ยบุมมึ่อยบอกนี่เจ้าดึง có sẵn nga mạnh lệch đúng cho đúng ngân của bung ai cho nữa, cháu đây nặng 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 này nặng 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 อยากเอาคีดินออกเบิดบ่ให้มันเลิกบ่ให้มันเลิกนะให,ใ,หให้น้ำขึ้นเออให้น้ำขึ้นนรับ่ขึ้นเลยนะอืมมันชุกบ่ได้เหมือนขึ้น,นออบ,นนบ,นนบนน่เออแบบนั้นแหละเบังบ,นนบ,บังแบบนั้นแหละกวางถึกแรบแบบนั้นแหละเออดึงแบบนั้นแหละมันมันบวดปวดแขนจะอแกรู้เลยเอาไปใส่เมื่อ,อไร งานใหม่อ่อนผดเนาะอ่อนผลจับผีตาคุ้งตาคุ้นี่แหลมคางเลยก็ใหม่เราหนามผีอยู่ทั้งคางผีร้ายแล้วเราอยากให้มันมีหนามอยู่ทั้งเทิงตรงนี้อืมสโซยดาวอย่างไรเนี่ยโซยดาวน้ำน้ำทางเบิร์นสุ้ยนี่แปลว่ายังกวาง น้ำลายอืมม hmm. right ันมีน huh? ้ำแล้วน yeah, right. right ี sure ่ฮะมีแล้วพี่น้องไอ้น้ำน้ำไม่ละแยะให้ก็งี้าบทาการขุดน้ำสางพี่น้องวางเนาะทำโอ้ยแดดกระแดดหอนกระหอนเนาะแดดหอนแล้นี่ไม่แต่อยากเป็นล้มมันละใช้ได้นวางคือไปด่าเขาวางจะดินขึ้นเขาไอ้ดินเฮ็ดแบบไรให้มันเอาทอย ไปอันนี้เอ้าะนตะบันเจ้าคุดคุดไปเนี่ยถึกแล้วมันจะคอยหนุลงเองอันนี้นะมันนักมันจะคอยคมลงคมลงเองถักมันเมื่อยแล้วเมื่อยเลยเพี้ยนไปเลยนเมื่อยแขนเมื่อยอะไรอีกผู้เมื่อกี้เนี่คนคนในบ้านเจ้านี่บะเมื่อกี้เนี่คนในบ้านเจ้านี่บะอืมบันี้กาว่าสีหนามาอยู่พี่รถเนาะ อยู่่นีข้ามีน้ำมาอยู่นี่น,น้นองต,ตุ้มเนี่ยะะสิชิ้นใหญ่มาอยู่น้ำพอบ่ฮะตะกวันคุณพ่อใหญ่มาอยู่น้ำพ่อเถ่าอยู่พุ่นแล้วสบายเนาะอือเราพากันกินข้าวบดเราบอหนิย่างอยู่ฮะยังอยู่ยังไปกินเลย,ยงงลโอ้แต่เข่าหน่กินแล้วเข่าดิเออเข่าหนิกินแล้ววันหนึ่งกางกินวันนี้ยังมีอาหารกิน ใส่ปลาน่อยอยู่สะปลาบ่นี่เด้อเดี๋ยวเอาใไทำนใส่ก้อนนงตุ่มพ่นบบอันนั้นในพืชดออะไร้มันนีเพ่นโจก่อนพ่นโบใด้บใดไปเนาะสัตว์าเพิลยว่เจ็บกุนมันใช้ชักคื่วงหลอดนี่แปะตกงมือยังคาดนะมันเขาอยู่ในทางหาบนตุ่มยังนี้ยุคไปบึง มันคันน่ะมันอยู่เหือนมันตุ่มยังเต็มอยู่เจ็บแห้งบ่ฮะเบแห้งเออบ่คันจ้าบ่ซักบ่ซักบ่เป็นหยังดอกตามใจเจ้าเออจะได้มาเก็บเล่าเล่าผู้เจ็บเด้ทุกเคยเจ้าก็ได้เรื่องเนาะใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดอากวางพี่น้องเอ้ยเก่งแลเถิงๆขึ้นไปนี่เป็นดินไผะเถิงขึ้นไปนี่เนอ้ายเฮาดีอ้ายจักอีกเถิงนี่ โตขาเจ้าเห็ดให้นี่ได้นั่นแหละเฮาหมิ่นเล่นนอยนุ่งนี่แหานเฮาใหญ่เห็ดมันต้นเนี่ยไขมันต้นตอนพอเฮายังป่วยเด้ตอนพอจะป่วยตะกี้แน่แหละป่วยปีนี้แหละเดือนนี้แหละสองสามเดือนนี่แหละเสียชีวิตเลยนะเสียชีวิตเลยแน่แเสียชีวิตแต่เฮาบ่มีมันทวนมันต้นมม่ยังมูมี่มูมี่ไปเห็ดบางพอเนี่ยแต่ทาอันนี้ก็ลูกเจ้าเราไะ โอ้แมนเบิดเลยได้ยืนอยู <tamam> ่น <'s in> <oven> ี <enough> ่นไอหนอลูกหลายคนในเราเนี่ยอือไปตีไปเรื่อยตีขนาจอนเลยนาะจอนเลยตย่าี้ลูกขยันขนาดด่างขนาดเดี๋ยวหลักเองอันซุปบื้อไปบอล้องตุ้มตุ้มตุ้มไปซื้อน้องกินในเมื่อนไปบ่ไปกับเบอร์แก้วเนาะอากวางป้าอยู่นี่แหละเออไปซื้อกับเบอร์แก้วก็ได้เบอร์แก้วก็มาอยู่ทั้งคู่เก่งในการล่างยามา เน่กวาด้ะะยังขั้นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมตามเจ้าเขาจะประหยักซักก็ระยัเซักยังไงาแล้วก็ชักไว้สมเวลาเรามันนอนเวลาไปลยเลยอยู่นบอกเขาอย่ามันขั้นแข้งเก่าให้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยมันชิล่ามขึ้นมาอีกว่นนี้นจตดูตเจอน่จอเลย ผู้ทั้งลุ่มนี่ขีดตมขึ้เต็มหัวไปแล้วเนาะเปื่อนไปแล้วพู้ทั้งลุ่มนะขีดตมเต็มหัวไปเลยพี่น้องเอ้ามอนี่ก็ะตัมมันมันไหมอีกแล้วเออเอาดินนี่ทอดใส่แกงแกงอะไรก็จะเอาดินใช่เปลมี่วันเงันเงินอะไรใส่ดินเออข้าวโพ้าวโพดเคยได้จะน้ำน้ำชาใช้ได้ ก็น้อยมันแหลมันใส้เองมันดอกเอาเจอเบ่มละอายี๋ยวแคมัดเจอแล้วค,คุดง่ายเนาะนเป็นดินนั่นเนาะอือขุดเจออะพี่นอ้นองเอ้เนาะไม่ว่าเดียว,ว,วจยงนนวงวังน้อยบิลลี่อะสีผ้าน้องไปหาซื้อแนวกิ่นเขาเป็น้องอะยทางตุ่มเพราะว่าเมื่อนีอ้น้องกวางเพิ่นเฮ็ดเบียกซอยพอเถ้าเนาะเพื่อสิบริไดไปใช่แล้วพี่น้องเอ้เนาะเมื่อนี้ขุดเบาหน้มเบาหนามซอยเถ้าตาตุ่ม ป็นยังไี่ขั้นยู่บ่ไดีดีด้วเอาดีดีด้วยแหขั้นบ่ชักบ่อลูกประชักยาประชักก็ยาเนาะตามสนะเราอ่าบัดมือทวิตคือนบอย่านว่าโต๊ะใหญ่พี่รองไอ้เนาะมือทวิตเั็นบอย่านมือมือมือชุดไทยนี่พัดย่านเป็นยังไงไม่ได้าพี่นอ Jamie, ้องไอ้เนาะเป็นยังไงกะอ่าติดตามเมืองคลิปต่อไปเราจะพาน้องไปซื้ออัญมณีกินกันบ้างเลยเป็นยังไงกะฝากกดไรกดแชร์ได้เด้อเดี๋ยวมาติดตามเมืองน้อกันว่าน้ำส่างเข้าแต่เช็ดแบบใดพี่น้องเอ ตุ้มสบายดีนั่นแหละสบายดีเย็กกว้างสบายดีเอซนี่สบายดี